เอ้า กลับแล้ว ต้นสมบูรณ์มากเลย เอ้ามีต้นมะขามอ่ะ มือสั่น สวัสดีครับก็มาพบอีก ช่อง Aekwananurak นะครับผม ตอนนี้เราก็ อ่า เดิมๆครับก็ เข้าสวนครับ อันนี้คือไร่สับปะรดภูแลนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดูลุงท่านหนึ่งนะครับผม คือเป็นลุงที่หมู่บ้านผมนี่แหละครับก็ อายุแกประมาณ เลขแปดสิบแล้วนะแปดสิบย่างเข้าแปดสิบเอ็ดนะครับผม อยู่ข้างบนนู่นฮะมาทุกวันนะมาสวนทุกวันนะ เนี่ยคือมาตีถังแล้วก็ ตัด อ่า กิ่งฮะกิ่งต้นสับปะรดฮะเพราะว่ามันสมบูรณ์ แล้วก็โตฮะกิ่งมันจะ ล้ำมาล้ำมายาวฮะแล้วก็ตัดเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูแก ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ let's go โอเค แล้วก็ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูลุงก่อน นู่น ข้างบนนู่น นู่น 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 เดี๋ยวเราจะขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกทางหนึ่ง นี่ โอ้ สูงมาก ข้างบนนู่น ไกลมากเลย ไป เราไปดูกัน Let's go อ่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วครับ ละ เฮ้ยมดเยอะ นู่น ว้า ใกล้ตัดแล้วใกล้ ใกล้สุกแล้วสับปะรด ได้เงินแน่นอนครับ นี่แหละสุขภาพแข็งแรง อายุเล็กแปดสิบแล้วนะ นี่ โอ้ นี่ ก้มๆเงยๆ แกขยันนะแข็งแรงนะสุขภาพแข็งแรง นี่ ขึ้นไปดู ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ มาสวนสับปะรด ทุกวันนะ มาสวนทุกวันนะ โอ้ยอะไร อันนี้เป็นวัด วัดจอมคำนะฮะ วัดดอยจอมคำ บ้านดูนะฮะ นี่ก้มๆเงยๆ นู่นนู่นนู่น สุดยอด เราจะไม่บอกแกว่า มีคนมาแอบดูไหม สุดยอดนะแข็งแรงมาก เราเข้าไปดูกัน นู่นนู่นนู่น แข็งแรงมากเลยอ่ะ นี่มาทุกวันนะ ไม่มีหญ้าแต่เส้นเดียวนะ สุดยอดมากเลย โอ้ขอชื่นชมมากเลย นี่นี่ ยอด โอ้หญ้าไม่มีเลยอ่ะ โอเคจะไม่รู้อาจจะไม่รู้ โอ้โห หญ้าไม่มีเลยเนาะลุงเนาะ
หรือว่าไทยทุกบ้าน
โอ้สุดยอด แกรู้ละ ว่าเรามาแอบจ้องจ้องมองมอง เนี่ยพอดีผมมาตัด หญ้าสวนสับปะรดฮะข้างล่าง เพราะว่าสวนติดกันฮะ สุดยอด แข็งแรงมาก
เดี๋ยวว่า
ยังไม่เสร็จเลยครับ ยังไม่เสร็จเลย
เฮ็ดเถอะ ก็จบ
เหลือข้างบนนู้นอ่ะเหลือ ข้างบนนู้นก็เสร็จละ
แต่ฮือ วันอดหวันมานะ ไอ้จิ๊กจิ๊กมือยังหนู จิ๊ก
นี
จังเฮ็ด่ฮือมือเฮามันบ่ตายนี่เฮ็ด
นี่
ตายมันจังว่ารู้
แกบอกว่าเวลายังหนุ่มนะทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บตังค์
นี่ก็นี่เฮ็ดนี่ก็แค่ก็นี่ขึ้นมานี่ก็
อ๋อ
นี่ก็ การเฮ็ดเลี้ยวถึงหมดอะจังว่าเฮ็ดเลี้ยว
อ๋อ ตรงตรงตรงนู้นเสร็จแล้วเนาะลุงเนาะ อ๋อเหลือเหลือตรงนี้เนาะ อ๋อเหลือหญ้าเนี่ยอ๋อ
ก็มีสองสาม ที่ห้องขึ้นมาก็แค่
อ๋อ
ตั้งนั้นก็เลี้ยวรู้เลี้ยวเอาก็ไม่นะตั้งนานเลี้ยวหมดอะ
โอ้เก่งมาก เก่ง
ผมเฮ็ดบ่ฮู้ ตัดมาขนาด
ใช่
ตังตัดดูอ่อนคำตังตัด
อ๋อ เอ๊ะวันนั้น ลุงลุง วันนั้นเป็นลูกสาวเหรอ
เออ
อ๋อ ผมมาเห็นแกนะแกก็แบกไอ้มาตัดแล้วก็แบกลงไปข้างล่างแล้วก็ไปนู่นอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ กี่นาทีเนี่ยเอาหกนาที สุดยอดครับท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ต้นไปฝนตก กูจะขึ้นไปข้างบนอุ้ย อืม ยอด โอ้หญ้าไม่มีจริงๆนะท่านผู้ชม ต้นสับปะรดของลุงอ่ะ ดีมากเลยนะ นี่ ขอชื่นชมนี่นี่ขอให้ดู ดูนะ ดูต้นนี้นะ นี่ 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 ลูกสวยมากเลย นี่ กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงเนาะ ใกล้เที่ยงละ เนี่ย ช่วงเป็นร่องเป็นร่องเลยนะ นี่ใกล้เสร็จแล้วลุงเขาบอกว่าใกล้เสร็จแล้ว ผมขอชื่นชมนะลุงเขาแข็งแรงมากเลย สุดยอดมากเลย นี่ อายุเลขแปดนะย่างเข้าแปดสิบเอ็ดนะท่านผู้ชมดู อย่างเราเลขเท่าไหร่เองเราต้องสู้นะครับ เห็นไหม นี่เขาก็เอากองกองไว้ ต้นมานะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้ใกล้วัดนะ ธงชาติ <laughs> ธง สุดยอด ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ โอ้ยังเหลืออยู่ โอ้ย ผมซูมมันเนี่ย ลุงเหลือนี่นิดนึงเนาะ นี่แล้วก็นี่เนาะแล้วก็เสร็จเนาะ สุดยอดเลยอะ
ใช่ใช่
แล้วไม่เอาน้ำมาดื่มด้วยเหรอ
ฮะ
น้ำไม่เอามากินด้วยเหรอ น้ำ
มาหนู
โอ้ สุดยอด วันนี้ไม่ค่อยร้อนเนาะ ไม่ค่อยร้อนโอ้อันนี้สุกแล้วโอ้อันนี้สุกแล้วนี่ เนี่ยสุกมิดเนี่ย
เขามาตั้งแก้วเขามาหันเขาไหลมาเจ็บรู้นั่นน่ะ
นี่สุกแล้วนี่
นี่น่ามันทุกข์ขยะแก่
อ่ะ ขอชิมสักลูกนึงเนอะ โอ้ยอะไร โอ้ย เราจะขอชิมของลุงเขาก่อน ว่าเป็นไงรสชาติเป็นไง นี่ มันจะคมมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปชิมดู มันต้องใส่ถุงมือนะ มันจะเป็นมันจะเป็นหนามนะท่านผู้ชม โอ้เข้ามือเลย นี่ ยอด มีลูกหนึ่งนะ ขอทั้งสองลูก ขอสองลูกนะ นี่ นี่ ก็ขอลุงแล้ว ลุงบอกว่า แล้วเอาไปกินได้ เนี่ย ลูกสวยมากเลย ลุง ขอสองลูกนะ นี่บอกว่าได้ เห็นไหม เฮ้ย ยอด เอ้าลุงหายไปไหนอ๋อ สุดยอดก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง Aekwananurak ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละบายบาย ลุงไปเด้อเนอะ ไปกินกินข้าวกันเด้อ อย่าลืมอย่าลืมกินข้าวเด้อ โอเคก็บ๊ายบายขอบคุณนะครับผมสำหรับสับปะรด ไปละบ๊ายบายคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ